สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับ EP นี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็นตู้มือสองนะครับตู้ sub bass 18 นิ้วมือสองนะครับสำหรับท่านไหนที่ ยังมองหานะครับมีเข้ามาอยู่ประมาณ 10 กว่าใบนะครับสำหรับตู้เซตนี้นะครับเข้ามา ได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับวันนี้ขออนุญาตหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกอีก คลิปหนึ่งนะครับอีก EP หนึ่งสำหรับท่านไหนที่สนใจตู้ มือสองสภาพ ปานกลางนะครับตัวนี้สภาพปานกลางนะครับ ไม่ผุนะครับตัวนี้ไม่ผุไม่บวมนะครับเป็นตู้ sub bass 18 นิ้วสูตร BV นะครับหูจับเหล็ก นะครับตะแกรงไม่มีมานะครับหูจับเหล็กขอบเหล็กเต็มใบนะครับไม้อัดแท้20 มิลนะครับมีเข้ามาอยู่1ชุดนะครับตัวนี้เป็น ก็เลยขออนุญาตหยิบยกนะครับมารีวิวเผื่อท่านไหนที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับสูตร BV นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับผม แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ใบละ 1,400 บาทนะครับใบละ 1,400 บาทนะครับผมสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอครับ095-224-6497นะครับผมแล้วก็ 087-421-7464นะครับดู ในส่วนของงานนะครับ ไม้อัด20 มิลนะครับตัวนี้ขอบเหล็ก นะครับผมเอาไปเก็บสี นิดๆหน่อยๆนะครับผม สวยงามแล้วนะครับสำหรับตู้เซตนี้นะครับใบละ 1,400 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ ก็จะเป็นตู้ปากโหลดนะครับตู้ปากโหลดนะครับตัวนี้ใบละ 1,200 บาทนะครับสำหรับตู้ปากโหลด 2x1 นะครับใส่แหลม จะเป็นแหลมจรวดนะครับลูกค้าใส่แหลมจรวดมานะครับสำหรับ เจ้าของเดิมนะครับ สภาพสวยนะครับตัวนี้ก็ขอบเหล็กเหมือนกันนะครับใบละ 1,200 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับมีอยู่2ใบนะครับสำหรับตู้ ปากโหลดนะครับผมตัวนี้นะครับผม ใส่เปลี่ยนเป็นตะแกรงฉีกก็ได้นะครับตัวนี้ลูกค้าใส่เป็นตะแกรง พลาสติกมานะครับท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของตู้ ด้านบนนะครับเป็นตู้ เอฟฮอนนะครับของช่างอิทนะครับเข้ามา2ใบนะครับแล้วก็จะเป็นตู้โมนิฟายนะครับอย่างละ2ใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ สนใจนะครับตู้เอฟฮอนนะครับของช่างอิท101นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบนะครับของช่างอิทนะครับมีอยู่4ใบนะครับยังอยู่นะครับสำหรับตู้ของ ช่างอิทนะครับตู้สูตรเทอร์โบ18 นิ้วนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็น เอฟฮอนนะครับ ตู้เอฟฮอนนะครับ ขอบเหล็กนะครับตัวนี้ใส่ดอกด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะชมในส่วนของด้านหลัง เนี่ยครับ ในอัดแน่นๆเลยนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับตัวนี้ สาดสีจะเป็นสาดสีระเบิดนะครับสเปคคอนด้านหลังนะครับ ท่านที่สนใจตู้ F-Hon นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ใบละ 1,700 บาทนะครับสำหรับตู้ F-Hon นะครับ ตะแกรงฉีกนะครับจะเป็นลักษณะตะแกรงฉีกนะครับด้านหน้านะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็น สูตร Modify นะครับ Modify ก็อยู่น่าจะสูงกว่า F-Hon นะครับสูงกว่า F-Hon นะครับ ตัวนี้ความลึกจะอยู่ที่102เซนนะครับสำหรับตู้ F-Hon เซตนี้นะครับ มีเข้ามา2ใบนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับผมแล้วก็ 087-421-7464 นะครับใบละ 1,700 บาทนะครับเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็น Modify แล้วก็ F-Hon นะครับ F-Hon มีอยู่2ใบนะครับที่เข้ามาเมื่อวานนะครับแล้วก็จะเป็นตู้ เทอร์โบนะครับใบละ 2,200 บาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้แล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ power amp นะครับ power amp ก็จะมี 9002 Pro นะครับแล้วก็จะเป็นตัว 9004 ตัวเบเกอร์นะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวจะพาชมดอก 18 นิ้วนะครับ ดอก 18 นิ้วก็จะมีในส่วนของตัว Monster นะครับ Monster เป็นตัว 18 นิ้วนะครับตัวนี้แม่เหล็ก ใหญ่ๆเลยนะครับ105นะครับตัวนี้ดอกละ 4,500 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจดอก Monster นะครับนี่ 1,800 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์มนะครับ แรงๆนะครับ ของเฮียทรงประทายนะครับแล้วก็จะเป็น PR นะครับ PR Audio นะครับตัวนี้เป็น แม่เหล็ก 30 มิลนะครับแม่เหล็ก1ก้อนนะครับตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่นะครับหน้ากระดาษจะเป็นสีม่วงๆนะครับ อันนี้ใบละดอกละ 2,400 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาดอก 18 นิ้ว โครงสีเหลืองนะครับตัวนี้ PR Audio นะครับดอกละ 2,400 บาทนะครับสวยๆนะครับตัวนี้สภาพใหม่เลยนะครับสำหรับตัวดอก PR มีอยู่4เหลืออยู่4ดอกนะครับ กระดาษสีม่วงนะครับแม่เหล็ก 30 มิลนะครับ แล้วก็จะเป็นของพัดนะครับตัวนี้ พัดตัวนี้อยู่ที่ ดอกละ 2,300 บาทนะครับดอกละ 2,300 บาทมีตัวนี้กำลังวัตต์จะอยู่ที่800 วัตต์นะครับดอกเดิมๆนะครับตัวนี้หน้าดอกใหม่ๆเลยนะครับ จะคล้ายๆตัว Audio Device นะครับ ก็จะเป็นตัว Challenger 650 นะครับตัวนี้ใส่ด้วยกันได้ครับสำหรับท่านไหนที่สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผมได้พาชมตู้ BV ช่างน็อตนะครับมือสองนะครับ BV ช่างน็อตที่ยังอยู่นะครับตอนนี้ BV ช่างน็อตใบละ 2,200 บาทนะครับใบละ 2,200 บาทนะครับสำหรับ BV ช่างน็อตมีอยู่2ใบนะครับแล้วก็จะเป็นตู้เทคคอมนะครับ21 นิ้ว BV นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับใบละ 1,950 บาทนะครับ 1,950 บาทต่อใบนะครับผมสำหรับตัว 21 นิ้วนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 แล้วก็ 087-421-7464 ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ